มดอะไรเอ่ยใหญ่กว่ามด X
มดแดง
ผิด
มดดำ
ผิด
แล้วมดอะไรใหญ่กว่ามด X
มด เอ็กซ์ แอล
อ๋อ <laughs> มด เอ็กซ์ แอล ไซส์ X ไซส์ เอ็กซ์ แอล
ถ้าชอบคลิปตลกสั้นคลายเครียด ฝากกดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ